สวัสดีทุกคนวันนี้อยู่กับ Rungrang เช่นเคยนะ วันนี้เราอยู่ที่ลำธารเล็กๆริมสวนเหมือนเดิมนะ มีน้ำมัน น้ำมันปาล์มนะ น้ำมันปาล์มสกัดอย่างดีมีประโยชน์ต่อร่างกายนะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ทำเมนูกับ ยอดผักเหลียงป่านะ ซึ่งมีความอร่อยในตัวมากๆเลยสำหรับผักนี้ทำเมนูอะไรก็อร่อยนะ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไร เดี๋ยวทุกคนมาชมกันนะ มีมีแป้งด้วย แป้งปรุงสำเร็จนะ อ่ารสอะไรนะ รสเผ็ดร้อน โอเค เราไม่ต้องปรุงอะไรนะ แค่ใส่แป้งนี้แล้วก็ชุบ ทอด เดี๋ยวมาดูกันนะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็วิธีทำจะทำกันแบบไหนนะ เดี๋ยวเราเอาผัก เหลียงไปล้างกันก่อนนะทุกคน ก่อนที่จะ ชุบแป้งนะ เราล้างผัก ยอดผักเหลียงเสร็จเรียบร้อยนะทุกคน เราก็จะมา ทำการเด็ด เลือกเด็ดแต่ว่ายอดอ่อนๆที่เราต้องการนะ แยกใส่หม้อไว้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำยังไงรอรับชมนะ เด็ดใส่ หม้อไว้นะทุกคน เอาแต่ ยอดอ่อนๆมันนะ แก่ๆหนาๆแบบนี้เราก็ไม่เอานะ เพราะว่ามันแข็ง เราเทแป้งลงไปเลยนะทุกคนพอประมาณกับผักเหลียงนะ นี่ เยอะๆจะได้กรอบ จัดไปแล้วก็ ใส่น้ำผสมหน่อยนึงน้ำสะอาด กรวด นี่ตะเกียบตัดมาเมื่อกี้ คนให้มัน แป้งเข้ากับน้ำถ้ามันยัง แข็งไปเราก็เติมน้ำเพิ่ม ทำเมนู ใช้ชีวิตในธรรมชาติชมบรรยากาศชิลๆริมห้วยนะทุกคน กับเมนูธรรมดา เดี๋ยวรอชมว่ารสชาติจะธรรมดาหรือเปล่านะ โดยส่วนมากแล้วมันจะอร่อยมากอยู่แล้วนะเมนูที่เกี่ยวกับใบผักเหลียงเนี่ย รสชาติจะดีมากเลยนะทุกคน หลายคนน่าจะเคยกินอยู่ ผักเหลียงผัดไข่อะไรแบบนี้แต่นี่ตอนนี้เมนู เรา รังสรรค์ใหม่นะเป็น ผักเหลียง ชุบ แป้งทอด นี่ เดี๋ยวถ้าถ้ามันเหลวไปเราก็เติมแป้งลงไปอีกได้ น่าจะเหลวไปอีกแล้ว ความพอดีไม่มีในโลก อู้อู้อู้ ใส่แป้งเพิ่ม มีเสียงปัวแปรปัวแปรสบสาบอยู่ตลอดเลยนะทุกคน อ่า พอดีแล้ว เราก็นำ ผักเหลียงที่เราเด็ดเตรียมไว้นะชุบลงไปในแป้งเลย แรกๆไม่ต้องเยอะก่อนนะ มันจะได้ทั่ว นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ชุบลงไปแบบนี้เลยนะทุกคน รอน้ำมันเดือดอยู่พอดีเริ่มเริ่มจะ เดือดขึ้นเป็นฟองขึ้นมาแล้วนะ ต้องชุบให้ทั่วนะมันจะได้มีความรสชาติกรอบ น้ำมันน่าจะร้อนพอสมควรแล้วนะ แต่เราลองลองใส่ลงไปดูนะหน่อยนะ สักใบนะ โหตะเกียบ นี่นะ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะเยอะไป หน่อยนะ อ่า โอ้โห เดี๋ยวเราไป ตัดใบกล้วยตรงนู้นมา ใส่ ห่อผักเหลียงที่ทอดเสร็จกันก่อนนะเดี๋ยวไม่มีอะไรใส่ ทอดอ่าผักเหลียงชุบแป้งทอดของเราหน้าตาดีมากเลยนะทุกคนดู นี่เริ่มเหลืองแล้วนะ โอ้โห นี่ ใบ ตองที่เรามาทำเป็นถ้วยสำหรับใส่นี่นะ ธรรมชาติล้วนๆทุกคน อันนี้คือคือเป็นความธรรมดาที่เราพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะ เป็นการพักผ่อนคลายเครียดอะไรแบบเนี้ยชิลๆใช้ชีวิตในธรรมชาติเหมือนคล้าย camping นี่แหละ แต่เราไม่ได้ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะ เราใช้เท่าที่เรามีนะ มันก็หาความสุขได้เหมือนกัน แล้วก็มาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับใครที่อยากใช้ชีวิตธรรมดาแบบนี้ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสอะไรแบบนี้ก็ชมคลิปของเราไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดแชร์ฝากกดแชร์ด้วย ถ้าใครได้ดูมาจนถึงตอนนี้แล้วก็ยังนั่งดูอยู่ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะว่าเอ่อดูอยู่นะ เป็นกำลังใจให้นะ อะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะทุกคนตอนนี้เราได้ทอดสำเร็จไปแล้วนะ ชิ้นหนึ่งนี่ทุกคน ลองชิมกันไหม ลองชิมดูก่อนเนาะ อือหือ กรอบมากเลย นี่นะ อืม อืม เหมือนข้าวเกรียบเลยอะทุกคน โอ้โห ร้อน <laughs> ดีจริงนะ ถ้าใครยังไม่มีกิ่งผักเหลียงอ่ะ เรามีกิ่งจำหน่ายนะทุกคน มี มีแบ่งปันจริงๆ ถ้าใครไม่มีแล้วก็อยากปลูกไว้กินริมบ้านริมครัวนะ สี่ห้ากิ่งก็ได้กินแล้วนะทุกคนสามารถปลูกได้นะ อันนี้อยากแชร์นะ แล้วก็อยากแบ่งปันว่ามันอร่อยจริงๆ เราสามารถเอาไว้กินใกล้ครัวเรือนได้ ทักมาได้เลย คอมเมนต์มาได้เลยอืม ฟังเสียงกรอบ อืม จะไหม้แล้ว โอ้โห อืม นี่อันนี้ได้แล้วนะ นี่ อย่างนี้ก็ได้แล้ว ตอนนี้เราผสมแป้งเพิ่มนะทุกคน เทจน หมดซองเลย มันไม่พอนะ นี่ ได้สองชิ้นแล้วนะ เดี๋ยวหมดแป้งนี้เราก็ใช้ เอ่อยอดผักเหลียงทำเมนูอื่นต่อนะ นี่ก็เราทอดเอ่อยอดผักเหลียงได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเหลืออีกสองชิ้นนะทุกคนก็ครบแปดชิ้นนะ ก็เยอะพอสมควรนะ หลังจากนั้นเราก็จะทำเมนูต้ม ต้มใส่มาม่า ต้มมาม่าใส่ผักเหลียง โอเคแล้วเราก็จะเสร็จสองเมนูนะ เอ่อเรามาชิมทั้งสองเมนูเลย ไม่ได้ชิมหรอกกินจริงจังเลยนะทุกคน นี่ก็เราทอดเอ่อยอดผักเหลียงได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเหลืออีกสองชิ้นนะทุกคนก็ครบแปดชิ้นนะ ก็เยอะพอสมควรนะ หลังจากนั้นเราก็จะทำเมนูต้ม ต้มใส่มาม่า ต้มมาม่าใส่ผักเหลียง โอเคแล้วเราก็จะเสร็จสองเมนูนะ เอ่อเรามาชิมทั้งสองเมนูเลย ไม่ได้ชิมหรอกกินจริงจังเลยนะทุกคน เรามาทำเมนูมาม่ากันต่อนะทุกคน หน้าตามาม่าของเราเนาะ ใส่ผักเหลียงลงไปแล้วแล้วก็เครื่องปรุง รอ เดือดอีกสักหน่อยรอผักสุกนะ รอเส้นสุกแล้ว แล้วก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วทุกคน อืม หน้าตาเป็นยังไง นะทุกคนดู หน้าตาแต่ละเมนูอันนี้ก็คือ ใบผักเหลียง ทอด ชุบแป้งทอดนะแล้วก็นี่เป็น ต้มมาม่าใส่ยอดผักเหลียงนะ โอ้โห หน้าตาน่าทานมาก ตอนนี้เมนูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเอามาประดับเฉยๆ ผลมะเฟืองนะ นี่ ยังกรอบอยู่เลย รสชาติแบบเหมือนข้าวเกรียบอะทุกคน เพราะว่า พอแป้งนี้ด้วยอะมันมีรสชาติเหมือนข้าวเกรียบ ตอนนี้เราก็ได้กินครบทุกเมนูเลยนะทุกคน แต่ก็ยังไม่หมด อันนี้ไม่ทิ้งนะ เดี๋ยวเราจะเอากลับ มันเยอะเยอะมากอะทุกคน กินไม่หมด อิ่มแล้วด้วย แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวเราจะกินให้หมดอะมันเอากลับไม่ได้นะ จะบอกทุกคนว่าใบ ยอดผักเหลียงอร่อยมากๆเลยนะทุกคน กินดิบก็มีประโยชน์ไป เอ่อบำรุง มีวิตามินบำรุง สายตาอะไรเงี้ยนะ ไม่ขมเลยนะ กินดิบก็ไม่ขมนะ มันมีรสชาติหวานมันนะทุกคน อร่อยมากๆเลย ยอดผักเหลียงเนาะ กินท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ มี ความสุขได้ฟิลได้อะไรมากๆเลยนะ ทำได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะต้มกะทิ แกงเลียงทอดหรือว่ามีคนเอาไปทำเป็นข้าวเกรียบผักเหลียงก็มีนะ แล้วก็เอ่อ ที่ขึ้นชื่ออยู่เมนูนึงก็จะเป็นผักเหลียงผัดไข่นะ ที่นิยมสั่งกันตามร้านอาหารอะไรแบบนี้นะทุกคน ก็ถือว่าพาทุกคนมาทำเมนูง่ายๆ ธรรมดาเหมือนคล้าย camping แต่ใช้อุปกรณ์แบบที่เรามีนะ ก็มีความสุขเหมือนกัน ถ้าใครชอบคลิปประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Rungrang ด้วยนะ แล้วเราก็จะได้พบกับบรรยากาศแบบชิลๆ หรือไม่ถ้าเราว่างเราก็จะพาทุกคนขึ้นไปเดินชมป่าอีกเหมือนเคยนะ แต่ตอนนี้เราอยู่บรรยากาศริมสวนแล้วก็พาชมบรรยากาศบรรยากาศที่หาได้ง่ายๆ ใกล้ตัวเรานะ บรรยากาศที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ว่างที่จะไปหาก็ดูคลิปแบบนี้ไปพังๆก่อนนะทุกคน ใครดูถึงนาทีสุดท้ายคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าดูจนจบ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้จะจบคลิปแล้วเดี๋ยวเก็บของกลับกินมาม่าให้หมดก่อน แล้วก็จะเก็บของกลับบ้านนะทุกคน ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน อ่า